ถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยัง ขโมยขโมยขโมย ขโมยกินผลไม้ ครับ ไม่เห็น ครับ แต่จะเก็บมาให้เบิ่ง น้องหน้าตรงๆก็จะกัดลงเมือนะพี่น้องข้างหน้าผมโดกัดมนเอเล่ครับผม ขโมยขโมยขโมย ขโมยกินผลไม้ ครับ กล้วยใส่ครับ เพิ่นฉลาดเด้เพิ่นมากินนะ กินบักนาวนี่มุนเอเล่ครับเพิ่นมาบักนาว แล้วบักนาวนี่กินบักนาวถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยังหมากเนาะ บ่ว่าหมากอีหยังถ้าเป็นผลไม้เลย บ่ได้กินดอก ครับบ่ได้กินน้ำ ถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยังเพิ่นหน่อย มันจะกัดลง ครับกินได้บ่กินได้แต่ว่า มันก็ลูกบ่ทันโตปานใดเนาะมันก็กัดลงเพิ่นหน่อย มันจะกัดลง ครับกินได้บ่กินได้แต่ว่า มันก็ลูกบ่ทันโตปานใดเนาะมันก็กัดลงกล้วยใส่ครับ เพิ่นฉลาดเด้เพิ่นมากินนะ กินบักนาวนี่มุนเอเล่ครับเพิ่นมาบักนาว แล้วบักนาวนี่กินบักนาว ถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยัง เพิ่นประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศ ครับ ขโมยขโมยขโมย ขโมยกินผลไม้ ครับ ตามไปครับ มันมากัด มันจะซองให้เบิ่งได้พี่น้องนะถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยัง ตามไปครับ มันมากัด มันจะซองให้เบิ่งได้พี่น้องนะมุนเรื่อยๆ ประมาณจะกระตาหน่อย ตะกร้าหนึ่งประมาณ มันก็จะมากองไว้ กินมะนาวแต่ว่าบ่แพงดอกนะครับ กินได้แต่ว่า อันแพงคือกัดลงครับกัดลง บักนาวลูกดก บ่เห็น ครับ แต่จะเก็บมาให้เบิ่ง เขาจะกัดลงมากองเก่งๆนะครับ เดี๋ยวจะหันกล้องไปเห็นบ่ นะครับ บ่เห็นนะไว้แต่ดักเพิ่น ดักขโมยแนวดักขโมยไปเถอะ ลักขโมย <laughs> ไป ไป เขาจะกัดลงมากองเก่งๆนะครับ แล้วจะหันกล้องไปเห็นปะ นะครับ ไม่เห็น ไป หมากเนาะ บ่ว่าหมากอีหยังถ้าเป็นผลไม้เลย บ่ได้กินดอก นะครับบ่ได้กินน้ำ เขาจะกัดลงมากองเก่งๆนะครับ แล้วจะหันกล้องไปเห็นปะ นะครับ บ่เห็นนะ น้องหน้าตรงๆก็จะกัดลงเบิดนะพี่น้องข้างหน้าผมโดนกัดมนเอเล่เนี่ยผมจะเลี้ยวมากนะ คำจักน้อย ต้นหน่อย มันจะกัดลง ครับกินได้บ่กินได้แต่ว่า มันก็ลูกบ่ทันโตปานใดเนาะมันก็กัดลง เขาจะกัดลงมากองเก่งๆนะครับ แล้วจะหันกล้องไปเห็นบ่ นะครับ บ่เห็นมนเอเล่ ประมาณจะกระตาหน่อย ตะกร้าหนึ่งประมาณ มันก็จะมากองไว้ ตามไปครับ มันมากัด มันจะซองให้เบิ่งได้พี่น้องนะเร็วมากนะ คำจักน้อย เร็วมากนะ คำจักน้อย เพิ่นประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศ ครับ หมดเลย ประมาณจะกระตาหน่อย ตะกร้าหนึ่งประมาณ มันก็จะมากองไว้ บ่เห็น ครับ แต่จะเก็บมาให้เบิ่ง แนวดักขโมย เขาก็เอาแนวดักขโมยมานะครับเขาจะกัดทุกอันทุกอย่าง มาดักไว้ โอ้อุบาทอุเบียเนาะพี่น้องเนาะ ถ้าเฮามีผู้อยู่ก็มาคือเก่า แต่ว่าตอนค่ำๆมันก็หน่อย มันจะกัดลง ครับกินได้บ่กินได้แต่ว่า มันก็ลูกบ่ทันโตปานใดเนาะมันก็กัดลง เขาจะกัดลงมากองเก่งๆนะครับ แล้วจะหันกล้องไปเห็นบ่ นะครับ บ่เห็นนะ เพิ่นหิวเพิ่นกินแล้วฝนตกเพิ่นบ่มา บุหยุดตกปากกะลิ้วเลย นะครับ อ่ะนี่เพิ่นกินน้ำตัว เพิ่นอยากเพิ่นหน่อย มันจะกัดลง ครับ กินได้บ่กินได้แต่ว่า มันก็ลูกบ่ทันโตปานใดเนาะมันก็กัดลง เพิ่นประกาศผู้ใหญ่บ้านประกาศ ครับ เอามาวาง นะครับ ก็เอากล้วยมาไว้นี่ไว้ดักเพิ่น เจ้าของเพิ่นกินเบิด <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแค่นี้แหละครับ มาพามาเบิง เอามาวาง นะครับ ก็เอากล้วยมาไว้นี่ไว้ดักเพิ่น เอาถือการ์ดลงมากองไว้ข้างล่าง ไม่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้ให้หยัง นะครับ ดักไว้ ถูกว่า บางครั้งก็จะถูก นะ มาดักไว้เอา แนวดักขโมย เขาก็เอาแนวดักขโมยมานะครับเขาจะกัดทุกอันทุกอย่าง มาดักไว้ กล้วยใส่ครับ เพิ่นฉลาดเด้เพิ่นมากินนะ กินบักนาวนี่มุนเลยครับเพิ่นมาบักนาว แล้วบักนาวนี่กินบักนาวเอาไว้แต่ดักเพิ่น ดักขโมยแนวดักขโมยไปแล้ว <laughs> ดักขโมย <laughs> เจ้าของเพิ่นกินเบิด <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแค่นี้แหละครับ มาพามาเบิง ขโมยขโมยขโมย ขโมยกินผลไม้ ครับ กินมะนาวแต่ว่าบ่แพงดอกนะครับ กินได้แต่ว่า อันแพงคือกัดลงครับกัดลง บักนาวลูกดก ไป กินมะนาวแต่ว่าบ่แพงดอกนะครับ กินได้แต่ว่า อันแพงคือกัดลงครับกัดลง บักนาวลูกดกเจ้าของเพิ่นกินเบิด <laughs> ขอบคุณหลายๆครับแค่นี้แหละครับ มาพามาเบิง พี่น้อง บักนาวกำลังจะโตนะมันจะกัดกองเก่งเข่งครับ อันนี้เก็บมาเสีย บักนาวดกๆ ก็จะกัดลงเบิดนะพี่น้อง บักนาวผมดกกัดหมดเลยครับ ผมก็จะกัดลงมากองเก่งๆ นะครับ เดี๋ยวจะหันกล้องไป เห็นบ่นะครับ บ่เห็นนะ ถือกัดลงมากองไว้ข้างล่าง บ่รู้ว่าเพิ่นกัดไว้เฮ็ดหยัง เจ้าของเพิ่นกินเบิด <laughs> ขอบคุณหลายๆ ครับ แค่นี้แหละครับ